ลองท้องหน่อยค่ะ ลองท้อง
Happy birthday to myself นะคะ วันนี้วันเกิดของแป้งร่ำเอง เย้ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว congratulations นะคะ กินเค้กสักหน่อยปาร์ตี้จิ๋วๆ แล้วก็มาสำเร็จด้วยการกินย่างเนยกับเพื่อนๆนั่นเองค่ะ มื้อนี้เป็นอะไรที่หนำใจและอร่อยมากๆเลยใครที่อยากมีไหล่สวยๆ ไหปลาร้าสวยๆ แนะนำเลยนะ คลิปนี้คือช่วยได้จริงนะคะอันนี้ไม่ได้ตั้งใจอดข้าวนะคะ แค่ไม่อยากกินข้าวเฉยๆนะ ก็เลยมีแค่เกาเหลาแล้วก็มีพวกไก่กะเพราแค่นั้นเลย ไม่ได้อยากจะอดนะคะ แค่ไม่อยากกินข้าวชาหมักตัวนี้ดีจริงช่วยเรื่องการขับถ่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะ แนะนำ
ซื้อขนมมานะคะ อีกสองอัน ไม่เคยลองรสนี้เลยอ่ะ มันเป็นอุ้ยชิ้นเล็กเวอร์อืม ลองอันนี้กัน ค่ะ อืม
สวัสดีวันพุธเช้าวันสดใสเริ่มต้นวันใหม่ด้วยกาแฟดำนะคะ ของเซเว่นต่อด้วยเกาเหลาก่อนไปสอบเนาะตั้งแต่ได้เพื่อนออกกำลังกายนี่ก็คือ enjoy กับการออกกำลังกายที่จิมมากๆเลย เพราะเดิมทีชอบออกกำลังกายอยู่แล้วนะ แล้วรู้สึกว่ามันทำให้เราหลับสบายมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผ่อนคลาย แล้วก็ไม่ได้ออกหนักนะ ออกชิลๆง่ายๆ easy easy ตาม YouTube ด้วยวันนี้ก็คือออกกำลังกายหนักมาก แล้วก็บวกกับสภาพฝนตกคือสภาพหน้าก็คือทั้งซีเซียวดูไม่ได้เลย อือหือ แล้วคือกินไปเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดซูชิ โอ้โห เยอะแยะมากมายค่ะ แต่ว่าคือ enjoy นะ แล้วก็อร่อย แล้วก็หลับหลับสบาย ถ้ากินอิ่มก็คือหลับสบายนะ ทุกคนต้องกินให้อิ่มนะรู้ไหม
นี่นะคะสั่งนมร้อนนะคะมาทานนะคะ เป็นนมร้อนของเซเว่น แล้วก็เดี๋ยวจะผสมกับโกโก้ตัวนี้นะคะ นี่เลยเดี๋ยวจะผสมเข้าด้วยกัน ไปออกกำลังกายก็คือแบบ alert มาก energy แน่นเวอร์นะคะ พอมาวันนี้ก็คือปวดเนื้อปวดตัวไปหมดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ปวดมากขนาดนั้น มันปวดแบบมันยังขยับได้เดินได้ แต่มันรู้สึกได้ว่าเออตรงกล้ามเนื้อหรือว่าตรงไหนที่เราอยากให้มันโดนเออคือมันปวดตรงนั้นจริงๆ ปวดต้นแขน ปวดต้นขา ปวดหน้าท้องมากๆเลยนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ อันนี้คือ สี่สิบห้า บาทแบบโอ้โห แกงจืดไก่มะนาว แล้วก็ลาบไก่ เยอะไม่ไหว ข้าวก็คือแบบพูนมาก
นะเห็นไหมวันนี้อยากกินข้าวก็จะกินข้าว ก็คือกินตามที่หิวกินตามที่อยากของจริงไม่มีกัก
วันนี้ไปแหลมพรหมเทพแล้วแบบแบตหมดเลยไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าตอนเย็นกินซูชิกับอะโวคาโดนะคะเหมือนเมื่อวานเลย
เดินทางมาถึงวันศุกร์นะคะ ก็คือรอบเดือนหมดไปแล้วพอดีนะคะ อาจจะดูอึนๆหน่อยนะ เพราะว่าเช้านี้ไม่ได้เริ่มต้นวันใหม่ด้วยกับกาแฟ เพราะว่าจะตรวจร่างกายแล้วก็เลยต้องงดชากาแฟนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เห็นแป้งออกกำลังกายเยอะสุดแล้ว แล้วก็ออกเกือบทุกวัน เนื่องจากมีเพื่อนไปออก แล้วก็มีสถานที่ที่เอื้ออำนวยต่อการออกมากๆๆเลยนะคะ แล้วก็คือ enjoy มากเวอร์
얼 굴에 그렇지 못한 태도 가녀린 몸에 쏙 가려진 볼륨은 두 배로 Hit you with that do do do.
อืมข้าวไข่เจียว อันนี้สั่งเป็นอเมริกาโน่มานะคะ ก็จะเอามาผสมกับโกโก้อีกเหมือนกันนะคะ เพราะช่วงนี้อยากจะกินโกโก้ไปด้วยนะคะ อเมริกาโน่ยังอุ่นๆอยู่เลย โอ้ ชื่นใจ นี่ไข่เจียวเป็นหน้ายิ้มน่ารักมากเลย
วันนี้วันหยุดนะคะ พักนะคะ เพราะพรุ่งนี้มีเดินทางไกลก็เลยนอนชิลๆเก็บแรงเอาไว้เดินทางพรุ่งนี้กินข้าวกินขนมกินทุกอย่างที่อยากกินเลย ช่วงนี้คืออินกับไข่เจียวกับซูชินะคะ จะวนกันอยู่สองอย่างนี้ จะไม่ค่อยเห็นอย่างอื่นนะคะ จะสังเกตว่านี่ไม่ค่อยกินอะไรที่ ใหม่เท่าไหร่ เพราะว่าเป็นคนที่แบบถ้าชอบอะไรมากๆก็คือจะวนอยู่กับสิ่งนั้นจนในที่สุด เบื่อเบื่อแบบเบื่อแบบมากๆค่ะถึงจะเปลี่ยนอย่างอื่นกิน
เกาเหลา ไก่
เออเนี่ยก็ยังกลับมาที่เกาเหลาตายรังอันเดิมนะคะ แล้วก็ special วันนี้คือเพื่อนเอาโดนัทมาฝาก มีกินโดนัทไปชิ้นหนึ่งแบบมีความสุขนะหลับฝันดีมากเวอร์
กินน้ำมะพร้าวดีกว่า มีไข่ตุ๋นด้วย แล้วก็มีข้าวไข่เจียวค่ะ
บอกบุญพิซซ่าร้านนี้อร่อยมาก อร่อยแบบอุ้ยอยากกลับไปกินอีก นี่สั่งมาลองชิ้นหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันเป็นพิซซ่าหน้าอะไร เพราะมันเป็นชื่อฝรั่งอะเนาะ แต่ที่แน่ๆคือมันเป็นชีสอะเออ แล้วคือนี่เป็นคนที่ชอบกินชีสมากๆ แล้วเป็นอะไรที่แบบ ทุกคนคะ มันมันคือที่สุด มันอร่อยมาก มันแบบเอาใจไปเลย อยากกลับไปกินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่อยากกินอย่างอื่นนอกจากสิ่งนี้แล้วอะแบบอร่อยไม่ไหวแล้วเด้อ หลังจากจัดพิซซ่ารองท้องไปก็มาหาอะไรกินเล่นที่เยาวราชนะคะ
ไปทอง นี่นะ
เจอแล้ว งั้น กสิกร
คืออะไรอ่ะอันนี้
สาคูนมสดเล็กอย่าง
เนื่องจากว่าวันนี้เรายังคงทำธุระที่กรุงเทพอยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไปที่ห้องแล้วก็เดี๋ยวไปวัดสัดส่วนให้ดูนะคะ อันนี้เป็นของแถมน้ำจิ้มเนาะว่าแบบวันจันทร์กินประมาณนี้นะคะ มีกินอย่างอื่นไปด้วย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพราะว่ายุ่งกับธุระมากจริงๆนะคะ นี่เป็นคร่าวๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูสัดส่วนกันนะคะว่ามันต่างกับตอนที่เราเป็นรอบเดือนกันยังไงแบบไหนบ้างนะคะ ดูกันเลย และนี่ก็คือผลลัพธ์นะคะ หลังจากเราสังเกตพฤติกรรมการกินของตัวเอง แล้วก็พยายามออกกำลังกายไปด้วยนะคะ เออ แต่ว่าไม่ได้เคร่งหรือซีเรียสอะไรเลยนะ จะเห็นได้เลยว่าสัดส่วนเราลดลงอย่างชัดเจนเลย เป็นเรื่องปกติสาวๆคนไหนที่ไปซีเรียสตอนที่เมนมาแล้วตัวบวมไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเมนหมดมันก็จะยุบลงเหมือนแป้งเองนั่นแหละ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย